ชายทะเลทางภาคใต้มีพืชท้องถิ่นชนิดหนึ่งขึ้นอยู่ทั่วไป ชายทะเลอ่าวมะนาว จังหวัดนราธิวาสก็เช่นกัน วันนี้ครูศิลปาชีพสองคนมาตัดพืชชนิดนั้นไปทำงานจักสาน พืชชนิดนี้มีชื่อเรียกว่าเตยปาหนัน เตยทะเล เตยหนาม หรือลำเจียก มีหนามแหลมคมสามด้านตลอดใบยาวเรียวอย่างนี้ จะเอาไปทำงานจักสานได้อย่างไร
ของแม่สองค่ะ เอามาใบนี้นะ
คุณยายมาจากมาเลเซีย แกมีฝีมืออยู่แล้ว ก็เลยมาตามริมริมเนี้ย ริมทะเลก็มาเจออันนี้ แกก็เลยมาทำเสื่อปาหนัน แล้วก็มาสืบทอดจาก ยายทวดเขาอีกทีหนึ่งจากมาเล แล้วก็มาทำที่ประเทศไทยอะค่ะ
คุณแม่และคุณยายท่านนั้นก็คือผู้ที่นำเสื่อปาหนันมาถวายสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครั้งเสด็จพระราชดำเนินมาเยี่ยมเยียนราษฎรตำบลกะลุวอเหนืออำเภอเมืองนราธิวาสเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก สีสันและลวดลายของเสื่อปาหนันสวยงามเป็นที่พอพระทัยแต่เมื่อทรงทราบว่ามีคนทำเป็นน้อยมากจึงมีพระราชประสงค์ที่จะอนุรักษ์ภูมิปัญญานี้ไว้โดยให้นางบีเดาะผู้ถวายเสื่อเป็นครูผู้สอน ภูมิปัญญาที่ติดตัวครูบีเดาะมาจากมาเลเซียถ่ายทอดสู่สมาชิกรุ่นสู่รุ่น การนำเตยปาหนันมาทำงานจักสานขั้นตอนสำคัญอยู่ที่การกรีดแนวหนามสามด้านออกเสียก่อนแล้วจึงค่อยสางใบหนายาวให้เป็นเส้นที่มีขนาดเท่าๆกัน เส้นใยของใบเตยปาหนันมีคุณสมบัติพิเศษคือความเหนียวแต่ก็ต้องนำไปต้มเพื่อให้อ่อนนิ่มขึ้น แต่เส้นปาหนันที่แห้งแล้วกลับหดตัวม้วนงอก่อนจะนำไปสานหรือย้อมสีจึงต้องรีดเส้นให้แบนเสียก่อนเพื่อให้เกิดความยืดหยุ่น ซีตีแอร์สออาแวครูศิลปาชีพจักสานปาหนันคนปัจจุบันสืบต่อความเป็นครูจากผู้เป็นแม่มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
ดีใจมากค่ะ ของราชนี สร้างให้ตามก็ดีใจ ไปหาสมาชิกมา ตามเสือก็ตามก็ส่งไปตำหนัก ได้เงินเยอะดีใจค่ะ
ครูบอกว่าไม่เพียงดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานอนุรักษ์ศิลปหัตถกรรมท้องถิ่น แต่ดีใจที่ได้ช่วยให้ชาวบ้านมีอาชีพ มีรายได้เพิ่มขึ้นจากงานศิลปาชีพ เสื่อปาหนันมีความผูกพันกับวิถีชีวิตของชาวมุสลิมทางภาคใต้ บางคนใช้เป็นเสื่อสำหรับการละหมาด ใช้ในพิธีแต่งงาน กระทั่งพิธีฝังศพ การสานเสื่อปาหนันจึงเป็นอาชีพที่นิยมของสตรีมุสลิมสมัยก่อน อีกทั้งเครื่องจักสานเตยปาหนันก็เป็นของที่ทุกคนรู้จักและมีใช้กันอยู่แทบทุกบ้าน แต่ด้วยกรรมวิธีในการทำมีหลายขั้นตอนจึงมีคนทำน้อยลง สมาชิกกลุ่มจักสานปาหนันเองก็เริ่มเหลือน้อยลงเนื่องจากอายุมากขึ้น แต่ครูก็ยังพอมีความหวังเมื่อมีคนรุ่นใหม่เข้ามาเรียนรู้อยู่บ้าง
มีสองสามคนค่ะเราชอบแบบว่าชอบดูกระบุงเล็กๆเราชอบทำเองเลย แต่ให้ไม่ได้กับมันสมาชิก
เป็นผลิตภัณฑ์ที่เก่าแก่ของคุณแม่ของคุณยายจะได้สืบทอดไปจากรุ่นลูกของหนูต่อไปไงคะหนูก็เลยแบบเปิดสนใจอะไรอย่างเงี้ย
จากพระราชประสงค์ให้อนุรักษ์การสานเสื่อปาหนันไว้ ทำให้วันนี้คุณค่าของงานหัตถกรรมท้องถิ่นที่ประณีต งดงาม มีเอกลักษณ์เฉพาะนี้ มิเพียงอยู่ที่ลวดลายหรือรูปทรงที่พัฒนาไป แต่เป็นการดำรงอยู่ของภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีคนรุ่นใหม่มาสานต่อ เพื่อบอกเล่าถึงวัฒนธรรมของชาวมุสลิมภาคใต้ให้คนทั่วไปได้รับรู้